ด่วน เสียชีวิตแล้ว วินัย ไกรบุตร นักแสดงตลอดกาล นับว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงอีกครั้งค่ะ เมื่อเอ๋ อรชัญญาภรรยาของเมฆวินัย ไกรบุตร เผยข่าวเศร้ากับทีมงานข่าว ระบุว่าสามีสิ้นลมแล้ว เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีที่ผ่านมา จากภาวะความดันตก ติดเชื้อในกระแสเลือด กระทั่งหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตในที่สุด ปิดตำนานพระเอกร้อยล้าน สำหรับเมฆวินัย ไกรบุตร ป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพอง และเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมานานหลายปี กระทั่งล่าสุดสุดแรงยื้อ เสียชีวิตลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่ารักษาตัวมานานมากๆ อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่อาลัยกับการจากไปของนักแสดงชื่อดังค่ะ